สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
วันนี้เรามีช่างมาแต่งหน้าให้น้องนะคะ ช่าง พี่เบิร์ดอะไรนะ
เป็นที่สตูดิโอ
เออ ช่างสมตาสมลือสั่งครูบุญอาร์ตอัธชัยค่ะ
มีมีดเบิร์ดเนี่ย
Acting Bird ค่ะ เป็นช่างคนแรกที่ได้จับหน้าอาร์ตอัธชัยตอนเป็นหมอลำอยู่ปฐมบันเทิงศิลป์ แล้วก็สอนแต่งหน้าอาร์ตอัธชัยด้วย
อ้าวผู้แต่งหน้าหลาน
ก็แต่จะเลยจะให้แต่งให้น้องกาฟิว
บายเอานะครับค่อยไปบายนะคะหน้าเรายังดี ถ้าเป็นหน้าหมอลำที่ลึ่งแล้วเนี่ยฮุกเลย
หมอลำที่ลึ่ง
เด็กค่อยทานะคะ
เออ นี่อย่างว่าหนาหมอลำที่ลึงแล้วพะนะ
ฮุกเลย
เราก็เลยให้มาแต่งให้น้องกาฟิว
ยีวิตสิไม่ได้เอาเกือบเราเทียมตัวบอก เนอะ
ฮะ
เจ้าเธอเกือบเราเทียมตัวบอกเจ้า ตรงมาก
แม่ดังแม่งามเนาะ
อืม
ตากับงาม
น้องถ้าถ้าแบบว่า สรีระอนาโตมีโตขึ้นแต่ว่า ยืดออกน้อยๆถือว่าต้องไปเห็นหนังเลยหนายืดขึ้นน้อยๆพี่เบิร์ดมีความรู้สึกยังไงคะ
เหมือนพี่เลย เจ้าเอา ดาวดวงใหม่นะคะ โด่งดังนะคะ
อันนั้นอันนั้นดาวรุ่ง อันนี้ดาวล่วง
อย่ามา อย่ามาสายนะคะ มันจะร่วงจริงแล้วค่ะ
พี่น้องกันมาอุบลนี่มวนอีหลีอบอุ่นค่ะมีแต่ผีแต่น้อง
หัวก็ได้พอกัน
เออ สร้างแต่งหนาเมืองอุบลนี่เลิศ เลิศอีหลี
มามา ไม่เห็นเนี่ยยุ่งเธอดอก
สร้างเรื่องต้องปลูกเอา
ก็ไม่ได้ขายคนบอกได้หรอ
บ่ขายบ่ขายรวยแล้ว
เออ
ช่างผมก็จะทำให้น้องคณิงแล้วก็จะขึ้นไปทำให้น้อง
โอ้
น้องไอพี่แอน
แม่นเฮ็ดให้น้องคันนิ่งเราก็ไปเฮ็ดให้แป๊ะ
เอาเก็บว่าเตียง
แมนวันนี้มีช่างพี่แอนด้วย
ป้าแอน
อันนี้น้องอาร์ต
ไม่จะได้
เหนียวมาหรอ
ได้อยู่แต่ว่า
รอด
อันนี้จะหันแค่ไหน
อยู่นี่
ว่าอะไรแตงตัวเนี่ย
ก็จะเอินกันไปเลยสุด
พี่เบิร์ดไฟทองไหมเอาอีกไหม
เอาอีกได้ไหม
เอาใช้ไฟดวงเขาใช้เพื่อนเนี่ย
คีรีโอนั่นมากคีรีโอไฟมาก
ไฟ
โอ้ยจะไป จะไปต่อยลูกต่อยหลาน พี่น้องไม่ต้องแต่งอะไรมากนะพี่น้องน้องก็ต้องแต่งหยังไร หมายถึงน้องนั่งข้างๆเด้อว่าเป็นน้องนั่งข้างหน้าเลยเด้
พอมันนองนี่
น้องมีบ่ท่านละท่าแล้ว หลายละเอาออกก็ได้พ่อ
พี่เบิร์ดเอากล้องมาอยู่ใช่ไหม
เอาไม่หรอกค่ะ
กินเขาไป
ยิงยางไหมไทยก็ชุดไม่ใส่พี่น้องแต่ว่าว่าเอาผาหมูขายบ่ออกไม่ใส่ปะนะ
ว่าข้างเนาะ
บ่แมนขายบ่เบิด
เออโอ้บอ
มันเป็นใครบอกดิ มันเปิดเวลา
ฝากร้านด้วยค่ะฝากร้านด้วยค่ะพี่หญิงหยาง
ร้านต้นเทียนใหม่ไทยนะคะที่อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะมีผ้าไหมทุกชนิดนะคะของเราเป็นศูนย์การเรียนรู้ค่ะดิฉันก็ขายค่ะขายผ้า
โอ้ ขายค่ะ เป็นระยะไกลว่าได้เลยขายค่ะ
เป็นเป็นมากก็ได้ลูก
แม่เป็นบางว่าได้เลย